ตุ๊กพาสวยนะคะอยากที่จะมาทำ challenge ตัวเองนะคะนี้นะตุ๊กจะเริ่มเป็นวันแรกนะคะแล้วก็จะให้ดูหลักฐานนะคะ นี่นะคะวันที่ 1 เมษายนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่า 60 day challenge ของตุ๊กจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวมาดูรูปร่างปัจจุบันกันก่อนนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวตุ๊กจะลงค่าร่างกายไว้ให้นะคะเพราะว่าเมื่อเช้าวัดแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ให้ดูรูปร่างก่อนนะคะนี่รูปร่างของตุ๊กเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะนี่นะคะด้านข้างด้านหน้านะคะตอนนี้นะคะผิวหนังตุ๊กนะคะมันก็ยังมีความย้วยนะคะนี่ดึงออกมายังเป็นชั้นไขมันนะคะเห็นไหมมันยังหนาอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าชั้นไขมันตรงนี้นะคะมันจะบางขนาดไหนนะคะแล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวจะมาวัดสัดส่วนกันค่ะ เริ่มต้นจาก ส่วนสูงองค์เอวนะคะ ส่วนสูงองค์เอวตอนนี้นะคะเอวตุ๊กจะอยู่ที่ตรงนี้สิใช่ไหมถูกปะนะคะก็คือ25 นิ้วนะคะตอนนี้เอว25สะโพกค่ะ สะโพกนะคะจะอยู่ที่36 นิ้วนะคะแล้วก็ ต้นขา มันจะรัดคอใช่ไหมเนี่ย ต้นขานะคะจะอยู่ที่18 นิ้วนะคะ18 นิ้วนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็น14 วันนะคะหรือ15 วันแล้วก็30 วันนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ